ສະບາຍດີพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງນັ່ງລົดไฟไปเที่ยว ไปเบิ่งตลาดประตูน้ำนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดนะ ไปในรอบหลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้ไปนะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่สถานีพร้อมพงษ์ ตอนนี้กำลังรอรถอยู่เนาะ แล้วก็รอผู้คนขึ้นมานั่นเองนะทุกคน เบิ่งรอบๆ เบิ่งรอบๆ งามบ่ งามบ่ทุกคน มื้อนี้มีตากล้องนะ มื้อนี้ <laughs> มีตากล้องอ่ะ ตอนนี้กำลังต่อแถวอยู่นะทุกคน รับสมัครตากล้องเพิ่ม ไป เจอกันที่ประตูน้ำเด้อทุกคนเด้อ รู้สึกจั่งใดนั่งรถไฟตอนกลางคืน หนาวบ่
ต่อไป
ก็หนาวตั๊วเนาะ จะใส่แขนสั้น
สามารถ
แต่คือบ่ใส่แขนยาว
รถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสถานีชิดลมแล้วเด้อ โอ้ นี่คือทางออก บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดประตูน้ำหรือบ่นะ ต้องมารอลุ้นนำกันนะทุกคน เพราะว่าเฮาบ่เคยไปนั่นเองนะ อันนี้คนข้างหลังนี่ก็บ่เคยไปคือกัน ตามเฮามาหมดแหละ ตอนนี้ก็พากันมาฮอดหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วทุกคน ยังบ่ฮอดในระหว่างจุดหมายปลายทางเฮาเลย เฮาต้องย่างไปอีกนะ เมื่อยกันแล้วบ่นี่ เมื่อยกันแล้ว เฮ็ดจั่งใดละ เมื่อยก็ย่างมา ตอนนี้ก็พามาถึงที่นี่แล้วนะคะพี่ๆ นั่นก็คือที่เขาวางขายของอยู่บริเวณแยกประตูน้ำนี้นะคะ พี่หลบหน่อย แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ต่างชาติหลายเด้อค่ะ ประตูน้ำ ผู้คนก็ทิ้งขวดน้ำไว้ตรงที่ทางเดินบันไดเลื่อนนะคะ เพราะว่าเขาปิดแล้ว ขยะ ไป อันนี้คือของขายริมถนนนะคะพี่ๆ โอ้ นี่เกิบ เกิบที่เขาขายคู่ละ 100 แน่ๆ เลย ผู้คนมา เหมาสินค้าที่ราคาถูก เป็นสินค้าอบแห้งนะคะพี่ๆ คนเยอะมาก ทุกคน ตอนนี้พากันย่างเพื่อจะไปตลาดนะคะ มันเป็นซอยที่หยังก็บ่แน่ใจนะ บ่เคยมา พี่ก้อยลาวว่าฮู้จักอยู่เนาะ ก็ลองย่างไปเบิ่ง เป็นซอยเลิกนะพี่ก้อยว่า มันอยู่ซอยเลิกๆ พุ้นละ แคบหมูหลายเด้พี่ เอาบ่ ตอนนี้พากันดูรองเท้านะคะพี่ๆ นี่มาช็อป สบายดีพี่น้อง ตอนนี้น้องทูนก็อยู่ที่ประตูน้ำเด้อพี่น้อง เป็นซอยที่บ่จักรถยนต์ บ่จักผู้คนนะ ถือว่าเป็นซอยที่ผู้คนหลากหลายที่สุดนะ นักท่องเที่ยวมาเดินประตูน้ำกันนะทุกคน นี่ก็คือร้านค้าขายของเต็มไปหมดเลยนะคะพี่ๆ เสื้อผ้าผ้าแพรก็เต็มนะคะ อยากได้หยังก็ซื้อเอานะคะ โอ้ ไม่คิดว่าประตูน้ำจะมีต่างชาติเยอะขนาดนี้นะคะ พี่ๆ ต่างชาติแบบแน่นหนามากๆ นะคะ ประตูน้ำมีแบบร้านค้าด้วยนะคะ ไม่คิดว่าเขาเปิดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแบบประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะคะ เป็นซอยที่ชุลมุนมากๆ ผู้คนต่างชาติมาเดินกัน แบบเดินทางต้องเบิ่งรถพี่น้อง อันตรายมาก ส่วนมากก็จะเป็นพี่สามล้อนะ พี่สามล้อบิดตืดตืดตืด โรตี ตำบักหุ่งก็มีนะ ต่างชาติบ่เคยลองก็มาริมมาลองอยู่ที่ประตูน้ำนะคะ มีทุกอย่าง สามล้อหลายแท้หลายว่าพี่น้อง ทางรับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็มาใช้บริการสามล้อกันนะ ในซอยนี้เนาะ เป็นซอยที่นักท่องเที่ยวเพื่อจะมาขึ้นสามล้อไป น้องทูนก็จะนั่งสามล้อนี่แหละ กลับไปที่ BTS นะ ไม่รู้ว่าจะแพงหรือเปล่า พี่น้อง ตอนนี้น้องทูนก็อยู่ที่จุดสามแยกนะคะ เป็นถนนสามแยกนั่นเองนะคะ ตอนนี้รอหมู่อยู่นะ หมู่ยังบ่ออกมา มาช้อปปิ้งอยู่ที่ตลาดประตูน้ำวันนี้ ม่วนหลายๆ พี่น้อง ต่างชาติเยอะมากนะ ไม่คิดว่าต่างชาติจะเยอะขนาดนี้นะ เห็นทีไรก็คือตกใจมากนะ ที่ประตูน้ำต่างชาติเยอะจริงๆ เขามาเปิดที่นี่นะ ตอนนี้ย่างมาฮอดตลาดแล้วเด้อทุกคน สิขอปิดคลิปก่อน เพราะว่าคลิปมันยาวไปนะทุกคน ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ สบายดีจ้า